ฝนหยุดตกไปสองวันแม่แหม่มก็เลยรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้พืชผักบนดาดฟ้า
บอกให้ว่าฝนตกทุกวัน
รดไปได้แค่สองวันมาดูผลกันค่ะ
ในสภาพนี้
เห็นไหมคะ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลย เป็นผักบุ้งต้นเดียวกันนะคะ กับที่เห็นเมื่อต้นคลิปจากต้นเหลืองๆแคระแกรนเริ่มเป็นสภาพนี้แล้วนะคะ ต้นเดียวกันแม่แหม่มไม่ได้เด็ดใบเหลืองไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากรดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผ่านไปสองวันก็เป็นอย่างที่เห็นเลยตั้งแต่ปลูกมาที่สวนของเราไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอย่างอื่นเลย ปุ๋ยคอกตั้งแต่ปลูกมาก็ใส่ไปแค่สองครั้ง ที่ใช้เป็นประจำก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่แหม่มทำเองรดทั้งไม้ดอกไม้ประดับและก็พืชผักที่ปลูกใช้แค่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำเองตัวนี้เลยค่ะ แม่แหม่มไม่ได้ขายนะคะ แต่อยากให้ทุกคนลองทำด้วยตัวเอง เพราะเป็นสูตรที่ทำง่าย สามารถทำจากของใช้ที่เรามีอยู่แล้วในบ้าน น้ำที่ทำแม่แหม่มก็เปิดจากก๊อกเลยค่ะ ไม่ต้องไปตะเวนหาน้ำจากแหล่งธรรมชาติ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ แม่แหม่มแค่อยากมาแชร์ว่าที่สวนของแม่แหม่มใช้แบบนี้ แม่แหม่มคิดว่าผักที่เราปลูกกินเองไม่จำเป็นต้องงามมากก็ได้ เพราะเราโฟกัสที่ความปลอดภัยที่ได้ทานผักแบบปลอดสารเคมีโดยสิ้นเชิง โดยส่วนตัวแล้วแม่แหม่มคิดว่าการปลูกผักกินเองคือหนึ่งแนวทางในการพึ่งพาตนเองนะคะ คือการสร้างความมั่นคงทางอาหารด้วยวิถีเกษตรอินทรีย์ เพราะเป็นการปลูกผักเพื่อกินเอง เราจึงเลือกและดูแลผักของเราเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นวัสดุปลูกพันธุ์พืช รวมไปถึงชีวภัณฑ์ต่างๆ ที่ทำให้เราแน่ใจว่าสิ่งที่เรากินนั้นดีและปลอดภัยที่สุด การปลูกผักกินเองเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้ และเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่เราสามารถสร้างได้ นอกจากจะได้ออกกำลังกายจากการรดน้ำพรวนดินแล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารได้อีกด้วย ทั้งยังได้สุขภาพดี สร้างกิจกรรมเพิ่มความสัมพันธ์ภายในครอบครัว และยังช่วยสร้างพื้นที่สีเขียวให้บ้านของเราได้ด้วยนะคะ เนื่องจากเราเลือกที่จะปลูกผักแบบอินทรีย์ คือไม่ใช้สารเคมีสังเคราะห์ใดๆ ในทุกขั้นตอนการปลูก เราจึงจำเป็นต้องคอยใส่ใจสำรวจสวนของเราในแต่ละวัน เพื่อดูว่ามีแมลงศัตรูพืชมารบกวนพืชผักของเราหรือไม่ปลูกอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ เราต้องใส่ใจดูแลด้วย ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในแต่ละวัน เราก็จะได้กินผักที่ปลอดสารเคมีโดยสิ้นเชิง อยากบอกว่าเวลาที่เราได้เก็บผักที่เราปลูกเองกับมือ เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยนะคะ แล้วเรายังจะได้สุขภาพที่ดีด้วยนะ เพราะผักที่เราปลูกเองปลอดสารเคมีโดยสิ้นเชิง
ตกวันนี้นะคะ